ที่ไหนได้พอเอามือไปปัด มันเป็นแมลงผึ้งมันก็ต่อยเอา <laughs> ก็ทำให้เกิดความ <laughs> เจ็บปวดนิดหน่อย เป็นเรื่องที่แปลกทุกวันมันไม่มาแต่วันนี้มันไม่รู้เป็นอะไรมันมาทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแมลงวัน พอมันต่อยแล้วมันก็จะ ปล่อยจะเป็นอะไรเขาเรียกอะไรซิลิโมนหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ได้กลิ่นถึงรู้ว่าอ้าวนี่มันกลิ่นผึ้ง ก็เลยถือว่า <laughs> รับวิบากไป คำให้พรของพระสงฆ์นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่ก็คืออายุวัณโณสุขังพลัง อายุก็คือมีอายุนะครับมีอายุยืนแบบนั้นแหละเข้าใจตรงๆ วันนะก็คือมีผิวพรรณผิวพรรณดีผิวพรรณงดงาม สุขะก็คือความสุข พละก็คือพลัง ทำไมท่านถึงแยกกันอันนี้ก็มีความหมายตามศัพท์อยู่แล้วนะครับ ท่านไม่บอกว่าขอให้มีอะไรล่ะ มีทรัพย์สมบัติมีนู่นมีนี่มากนะครับอันนี้โดยย่อนะครับอายุวัณโณสุขังพลังแต่ถ้าบทพิสดารก็มีนะครับอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพลวัฒโกวนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทานั่นก็เป็นอีกบทหนึ่งที่เรียกว่าเป็นบทจักรวาลแล้วก็เป็น คำให้พรของพระสงฆ์ เป็นการบ่งบอกว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการก็คือสี่อย่างนี้แหละ ต้องการอายุมีอายุยืน ต้องการวรรณะผิวพรรณดีหน้าตาหล่อเหลา สุขะมีความสุขพละแล้วก็มีกำลังจะไม่แยกนะครับว่า ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นยังไงอย่างสมมติเรามีอายุยืนแต่ว่าไม่มีกำลังเนี่ย เป็นคนขี้ริ้วขี้เรไม่มีความสุขเลยอันนั้นก็คงไม่มีใครต้องการ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันนี้ก็อยู่ที่ผลของกุศลกรรมนะครับ ครับก็ต้องสร้างเหตุนะครับสร้างเหตุเอาไว้ให้มัน เรียกว่าอะไรสมกับผลที่จะได้รับถ้าสร้างเหตุไม่ดี มันก็ได้รับผลที่ไม่ดีไม่ใช่ของใครครับเป็นของจิตใจเป็นของความรู้สึก พูดง่ายๆก็คือเป็นของจิตของเจตสิก ทั้งนั้นแหละครับ ร่างกายในส่วนที่เรียกว่าคนเนี่ยก็มีสองส่วนก็คือมีความรู้กับความไม่รู้ มีความรู้สึกกับสิ่งที่ไม่รู้สึกสิ่งรู้สึกก็เรียกว่าจิตบ้างเจตสิกบ้างสิ่งที่ไม่รู้สึกก็คือ อะไรล่ะ เย็นร้อนอ่อนแข็งนี่ไม่รู้สึกนะครับส่วนที่รู้สึกก็คือจิตอันนี้เป็นความลึกซึ้งนะครับขออนุญาตไม่อธิบายเพราะยังไม่ค่อยลึกซึ้ง แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ตกอยู่ในหลักของ ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังรู้ได้ ทุกขังรู้ได้ แต่อนัตตานี่ไม่มีคำสอนอื่นนะครับ ไม่มีคำสอนในลัทธิศาสนาอื่น แต่มีอยู่ในพระพุทธศาสนา อนัตตาคือความไม่มีตัวไม่มีตน สิ่งที่มีนั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยนะครับ นี่ท่านอธิบายแบบนี้ แต่ว่าโดยความลึกซึ้งแล้วก็ยากที่จะเข้าใจตรงนี้ได้อย่างถ่องแท้ครับ ถ้าถามว่าตรงไหนเป็นตัวเป็นตน ท่านก็ให้ไล่เอาตรงไหนเป็นตัวเป็นตน ก็ลองจับดูสิตรงไหนที่ว่าเนื้อตัวทั้งหมดอันไหนตัว อันนี้แขนนี่ไงตัว ใบหน้าตัวขานี่คือตัว ลำตัวนี่คือตัว แต่ท่านให้พิสูจน์ลงไปอีกว่าลองจับดูซิมันเป็นยังไง ถ้าตัดบางทีก็บอกว่าตัดออกไปแล้วมันยังเป็นตัวอยู่ไหม แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะเข้าใจว่าเป็นการพูดเล่น พูดล้อเล่นนะครับ มันก็ใช่แหละสิ ตัดออกมันจะเป็นตัวยังไง มันจะเป็นตนยังไง มันก็เป็นตัวที่ขาดไป ตัดมือไม่ได้ ตัดแขนไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ต้องการตัด เอาตัดผมสิ ตัดเล็บสิ เป็นตัวไหม ก็ไม่ใช่อีก มันก็แยกกันไปครับ ท่านที่บอกว่าให้ลองสัมผัสดูสิ เป็นตัวไหม แล้วก็บอกมันก็เป็นแขน เอาลองสัมผัสให้ลึกลงไปอีกมันเป็นยังไง ผลที่สุดมันก็เป็นความแข็งความอ่อน ความแข็งความอ่อน ความร้อน ความเย็น ความเหนอะหนะ ตรงนี้แหละครับที่ท่านให้รู้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนยังไง มันเป็นแค่แข็งอ่อนร้อนเย็น อย่างสัมผัสผิวหนังเนี่ยมันก็จะนุ่มๆหน่อย แต่ถ้าสัมผัสส่วนที่แข็งจะเป็นเล็บเป็นฟันเนี่ยมันก็จะแข็งๆหน่อย อันนั้นคืออะไรครับ อันนั้นคือถ้าเรียกว่าธาตุนะครับ ธาตุคือธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ อันที่แข็งก็เป็นดิน อันที่อ่อนก็เป็นดิน คืออ่อนก็คือแข็งน้อย แข็งก็คืออ่อนน้อย นั่นแหละ เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงนะครับ เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง อย่างอื่นไม่จริงเลย แต่เราก็อดยึดไม่ได้ว่ามันเป็นจริงนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติที่เรายึดกันมาตั้งนาน เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่ท่านอธิบายว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่เรา มันเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกแข็ง ความรู้สึกอ่อน ความรู้สึกร้อน ความรู้สึกเย็นครับ แข็งอ่อนนี่ก็เป็นธาตุดิน ร้อนเย็นนี่ก็เป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำนี่ก็อาจจะสังเกตยากหน่อย อาจจะเป็นความเหนอะหนะ ความเอิบอาบอะไรที่มันมีความรู้สึกนะครับ ธาตุลมก็ อันนี้ยิ่งยากเข้าไปอีก ขออนุญาตไม่อธิบายนะครับเพราะว่า มันยากไอ้ลมที่เราสัมผัสเนี่ยไอ้ที่สัมผัสว่า กระทบลงมาอะไรอย่างที่รู้สึกเย็นๆเนี่ยอันนี้มันก็เป็นธาตุอีกธาตุหนึ่งเป็นธาตุไฟธาตุลมไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ตนพูดง่ายๆไม่ใช่เราแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็น เช่นนั้นมันเป็นธาตุนะครับธาตุถ้าว่าที่จริงแล้วธาตุได้มีมากมายมีอย่างอื่นอีกมากมายอย่างธาตุ18อย่างเงี้ยครับ ธาตุ18ธาตุ6ธาตุ18อันนี้ยิ่งลึกเข้าไปอีกครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงอธิบายตามที่ เจาะเอาเป็นพอจะเข้าใจได้นะครับอันนี้คือความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนแต่ว่ามันมีอยู่จริง ครับมันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้น เชื่อในคำสอนพระพุทธศาสนาก็ต้องมั่นในความไม่มีตัวตนหรือมั่นในอนัตตา ถ้ามั่นอย่างนี้แล้วต่อไปก็จะไม่มีความ ยึดติด แต่มันยากครับไม่ใช่ง่ายเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ในชีวิต ในวัฏสงสารนะครับ ในทุกภพทุกชาติสิ่งนี้แหละสิ่งที่ยากที่สุดที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ เพราะทำยากครับเราทำไม่ได้หรอกครับนอกจากผู้ที่มีบารมีสั่งสมใช้การเวลาที่ ต้องสั่งสมจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมะของคนแสดงธรรมทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาส แสดงอะไรครับแสดงเรื่องราวที่ชาวบ้านรู้ๆกันนะครับ พูดกันไปกระทบกระเทียบกันไป ว่ากันไปหักมุกหักมุมอะไรก็แล้วแต่แต่นั้นไม่ใช่ธรรมะเลยครับเป็นจำอวดอย่างหนึ่ง ผมเคยใช้มามากครับอันนี้ใช้มาจนรู้สึกว่ามันไม่มีสาระมันไม่ได้เป็นให้รู้แจ้งเห็นจริงอะไรเลยมันเป็นการบอกเล่า90เหมือนกับวิชาการบรรยายทั่วๆไปเพียงแต่ว่า หักมุกหักมุมให้มันมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน ขำๆกันไปนะครับแต่แล้วไม่มีสาระอะไรเลยสรุปแล้วไม่ใช่ธรรมะเลยนะครับเพราะฟังแล้ว ไม่ได้ทำให้เกิดสติปัญญาอะไรเพียงแต่ว่าเอาคิดนิดๆหน่อยๆอ๋อจริงอย่างนั้นจริงอย่างนี้แต่ผลที่สุดก็เท่าเดิมครับ ไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่เนื้อแท้ของธรรมะ พูดไปเถอะครับพูดยังไงก็พูดไปหลักสูตร บาลีนักธรรมนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกก็พูดไปตามนั้นนะครับพูดไปตามตัวหนังสือพูดไปตามเป็นเรื่องเป็นราวใครอธิบายได้มากก็ถือว่ามีความรู้แต่มันไม่ใช่ธรรมะครับมันเป็นเรื่องราวทั้งหมดเพราะฉะนั้น ก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีนะครับอันนี้ไม่ใช่ธรรมะเลยครับเป็นเรื่องราว ถ้าธรรมะจริงๆแล้ว ทำให้คนเข้าใจได้แล้วก็สัมผัสได้นะครับนั่นแหละคือธรรมะจริงๆอันนี้รู้แบบจำไม่ได้นะครับรู้แบบจำนั้นไม่มีผลอะไรเลย เพียงแต่ว่าเอาไปพูดเอาไปเขียนเอาไป ต่อล้อต่อเถียงกันอะไรกันสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนานะครับ เพราะว่าใครก็พูดได้พระก็พูดได้คนก็พูดได้ พูดได้ทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความพิเศษอะไรเลย แต่เราก็ยึดถือกันไปว่าอ๋อนี่พระพูดต้องเป็นของดีของจริงคนพูดเอาไม่ฟังทั้งๆที่เป็นเรื่องเดียวกันบางทีชาวบ้านพูดได้ดีกว่าพระอีกนะครับไอ้เรื่องเหล่านี้ เรื่องตลกโปกฮาเรื่องไอ้ยกยอปอปั้นเรื่องอุปมาอุปไมย มันไม่ใช่ธรรมะครับไม่ใช่ธรรมะเลยเพราะฉะนั้น จึงถึงถ้าเราเข้าใจเข้ารู้ในสิ่งเหล่านี้จึงไม่ใช่ว่ารู้ธรรมนะครับ ฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจไม่ทำความเข้าใจต้องเข้าใจต้องเข้าใจต้องอบรมให้เข้าใจ ครับอย่าลืมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องมั่นคงไว้ในเรื่องของความไม่มีตัวตนอันนี้เป็นสุดยอดของ คำสอนนะครับเป็นสุดยอดของคำสอนเลยเรียกว่าสามัญลักษณะโดยเฉพาะข้อสุดท้ายคืออนัตตา ครับ ก็ พยายามระลึกรู้มั่นคงเข้าไว้ตรงนี้แล้วก็นึกหาเหตุผลตามที่ว่าครับและสุดท้ายเราก็จะเกิดความโล่งความโปร่ง ในความไม่มีตัวตนและก็จะไม่มีความวิตกกังวลทุกข์ร้อนอะไร ทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่สติปัญญาถ้าเราเข้าใจมากมั่นคงมากมันก็จะไม่ทุกข์ร้อนมากไม่วิตกกังวลมากแต่ถ้าเข้าใจนิดๆหน่อยๆก็จะได้นิดๆหน่อยๆครับ อันนี้ก็ลองศึกษา เขาเรียกอะไรครับไตร่ตรองพิจารณา